ความเจ็บจะได้ความกายจะมีถ้าว่าผู้ขาเว้าผิดว่าพลาดก็ขอโทษนำเด้อ
เข้าใจ
ไปเว้านำเพิ่นไหม
สัญญาณเฮาบ่แฮงเนาะ
สัญญาณบ่ค่อยมีบ่
มันสัญญาณบ่อยากมี
อันรีบุรีอยู่สัญญาณ
สัญญาณบ่อยากดี
เว้านำเพิ่นโลด
หนึ่งมามันเฮามันเปิดกล้องมันแฮง
ดีใจบ่แน่
ถ้าจะโอเคครับ
สัญญาณบ่ขาดเกิน
สัญญาณอยากค้างเนาะ
โดย
ดีใจโหมันนั้น
แม่น
เว้าก็บ่อยากออกบาดดีใจแฮง
อืม ดีใจ
นี่ล่ะเฮาผู้เป็นสะพานบุญก็ดีใจคือกัน
ดีใจ
แม่น
ดีใจ
โย
ห้องดังกึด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 อยู่สัญญาณ
บ่ได้เคยมีจะเกิดบ่เคยมี
มันดีใจแห่งแล้วไผก็
ดีใจ
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบอนพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีขึ้นเฮือนปาวอนแล้วถือว่าเสร็จภารกิจของบ่าวโอลิเนาะถ้ามีอิหยังผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆอ้าวมื้อนี้บ่าวโอลิก็สิมาให้ปาวอนได้โทรขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยเพิ่นเนาะถ้ามีสัญญาณได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนตรวจสอบก่อนถ้ามีสัญญาณเราสิโทรให้แล้วก็ให้เพิ่นเว้าเนาะว่าเพิ่นสิรู้สึกจั่งใดแล้วก็ให้จากหัวใจของเพิ่นเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี เพิ่นสิอวยพรให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือให้ผู้ใหญ่น่ะอวยพรให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงหั้นแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึงพี่น้องแล้วแล้วคือก็ได้ให้เพิ่นผูกแขนให้อุ้ยอืมอืมเคี่ยวมากว่าไม่เท่า
เออเกี่ยวหมากกันเลยลูก
เออหันเด็กต้องปลาซ้อนช่วงหนึ่งเราอืมโอ้สบายดีเด้อสบายดี
เอาไป
เป็นไงอ้ายเลยสบายดีอร่อยอยู่บ่
เอามารับเอามาล้างหมูได้
เด้อเด้อเด้อ
บ่เขามาก่อนหมู
ได้ได้ ตื่นสวย ตื่นสวยได้
โอ้บ่ตื่นสวยดอกมันหลายเวียกเนาะอ้ายเนาะ
ตื่นสวยนี่แล้ว
ไว้ว่าว่าปกป้องไว้อยู่กันเนาะ อ่ะขออนุญาตเด้อว่าว่าปกป้องไว้อยู่ที่ดอก
กินอิ่มแล้วบ่ข้าวน้ำข้าวปลา
อิ่มแล้วเด้อเด้ออ่าเอามานั่งนั่งพี่ก่อนให้เจ้ามานั่งพี่ก่อน
เหยียดแข็งได้เด้อขออนุญาตเด้อ
เหยียดโลดเหยียดโลดเหยียดโลด
มื่อไหร่เห็น เห็นแบบเพิ่นๆบ่มื้อน่ะ
เออมานั่งน้ำกันเด้อมานั่งน้ำกันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิขออนุญาตโทรศัพท์หาเพิ่นล่ะคันโทรเพิ่นติดล่ะ
แล้วมามื้อน่ะ
เพื่อนเจ้าก็เห็น
ค่อยสิให้ถ้าเจ้าขอบบุญขอบคุณเพิ่น
เป็นเขาเป็นกัน
โดย
เด้อ
ไอ้
ปีใหม่อะมาเอามาเอาเงินให้เจ้า
ยังอยู่ในช่วงเมานะ
อันยังเฮาบ่น่ะ
บานี้แบบว่า ยังแบบจานเลยแบบว่า
โอ้ที่โท
เออเป็นผัว
แน่เนาะ
สบายดี
เป็นเมียเด้อ
โดยโดยสบายดีเด้อลุงเด้อ
โดย
เบิ่งบาดนี้สิ
มีทองไม่หยด
ผูกแขนให้ก่อนผูก
บริจาคก็เรากัน
ผูกแขนเอาขวัญแล้วจะไปหาพันข่อยนะ
จักเนาะไปเป็น
นี่เด้อ
โอ้โห
ผูกแขนเอาขวัญพระเจ้าก่อนให้อยู่ดีมีแห้งได้บาดนี้แนวใดก็ได้
โดย
รู้แต่ว่าลำรวยลำรวยเด้อ
ความเจ็บบ่ได้ความไข่บ่มีได้บาดนี้ปีใหม่แล้วได้เดี๋ยวนี้เนาะ
ฟัง
ปีใหม่เดือนใหม่
ที่
วันที่ใหม่
เริ่มสะดวก
วันสุดท้ายก็ต้อง
เมื่อเช้านี่แหละ
อืมนั่นแล้วมื้อแรงนี่นอนบ่มื้อแรงนี่
นอนนี่แล้ว
อ๋อ
นอนเอาที่สามคืน
อะ แม่เฒ่าวอนก่อนบัดนี้
ใจหลายเด้อ
ดีเซาเด้อแม่เฒ่าบัดนี้เด้อได้เฮือนได้ซานใหม่ละเพิ่นเฮ็ดให้ละ
โดย
ให้ฮักสมรักษาตนตูให้อยู่ดีมีแฮงลุกได้ย่างไปได้อบาดนี้
สาธุสมพรปาก
แนวใดก็ได้ให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้บ่มีโชคมาร่ำรวยเด้อบาดนี้สุขภาพดีขึ้นเด้อ
โดยโดย
เท่าแหละเอาไปติ้งนี่นี่พอที่ในสีคิ้วเขาก้นมันแต่หน่อยเรากินแสบ
แซ่บแล้วป้าออดมาเบิ่งกินนี่
ๆกิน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 นี่ลีเดอร์มันไหวเกินไหวให้ได้
กินกิน
กินเพื่อตัวเอง
ป้าออด เจ้าสิไปหยอกเราบ่ได้ได้เมียเรา
โดย
เจ้าอัน
มานำอะ
เจ้าแหล่บ่กินน้ำกับกูแล้ว
บริหยอกได้โอลิคอยว่า
บ่ได้หยอกบ่
ให้กินของกินเขาว่ากินให้มันอิ่ม
เออ อะอ้าวพ่อลุงก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแบบบาดนี้เนาะจะใดก็ได้
หยอกกับสู่เมียเพิ่นบ่ได้ดอก
ก็ ไปเชื่อว่าเจ้าทำดีที่สุดแล้วกับลูกกับเมียว่าเมียเจ็บโซก็หลายปีก็เบิ่งแยงเพิ่นตลอดบ่แม่นขาดตกบกพร่องเนาะ
กินข้าวก่อนไปเด้อ เลย
ก็รักษาความดีต่อไปเด้อลุงเด้อใส่กันร่ำรวยเงินทอง
กินแล้วกินแล้วผูกแขนเพิ่นก่อนมึงไม่ผูกแขนเพิ่น
อ้าวใครสู้แขนให้เพิ่นน่ะได้
ผูกแล้วบ่
แม่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเลยได้
อืม
บ่บอดเมื่อป้าค่อยแล้ว
อ้าวบัดนี้
เมื่อกระถามเมื่อนำจุกข่อย
มาไปสู่บ้านเรือปลาบอสที่เก่า
บ่จ้อยว่าให้ค่อยชื่อน้ำมันใช้รถเพิ่น
เออชื่อชนนข่อยก็ได้
เฮ้ยว่าเพิ่นสิมาส่งดอลลาร์บ่แม่น
แม่น
จะจุ่มเดียวเอ้ยกิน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 
แล้วตอนหักเรา ทั้งปวดทุกมา
กินเอาหน่อย
จังมีเวีย
นี่จะเจ้าระบบกินกัน
อืม
ใช้ไผ่ผูกแขนหามาอีกทีมงานหลายคน
สบายดีเด้อ มา มากินกันนี่
ฮะ
นั่งกินผู้เดียวบ่อยากไปไหนใด เขากินอิ่มเลยได้เขากินอิ่มแล้ว
แกเอาแกเอา
แม่นถ้าอยู่ มา มาสวยได้นี่ฮะเพราะว่าไปซอยเวียกเขาเจ้าบ่นั่น
มาสวยเหรอเว้าซ้ำตัวเองเป็นผู้หญิง มาสวยแต่ว่า
มาขวาย
เออ
มาบ่เศร้าบ่ทันหมู่กะมาซ่าแต่มา
สบาย
สบายดี
ได้ได้
มามา
เข้า
กินผู้เดียวได้นี่
เอากินกินเลยต้องกินแล้วกินนี่นี่ใส่อยู่
อย่าไปเว้าเด้อว่าแล้วเวียกแล้วงานเลยสิบ่มา มาเด้อไปหามาแหวกันเด้อ
มาเยี่ยมมายามคือเราเนาะ
เก่าแล้วแป้งกันที่เก่าจังเลยกัน
หักแพงกันคือเก่าคือเอื้อคือน้องนี่แหล้ว
หักแพงกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้ยาไล่แตกมากคือน้ำถือข้าวเหนียว
อ้าว
อุ้
เด้
ถูกต้องแล้ว
อเบาลิให้มาจอบมาเยี่ยมมาคอยได้
ย
มาแล้วว้าว
รู้สึกว่า
ไก่เถอะ
ไผบ่จ่อยหัวไก่
บ่จ้อยหัว
โดยโดย
ตัวเองว่าไก่
ฮะ
โชคดีคือกันเด้อ
เอาไข่ไปไข่เด้ บ่ได้ใส่
มีลูกน้อยว่าอยู่เรือนน่ะ
เออ โอเค
ผู้ชายสิ
ออนซอนเด้
อันนักเอง
ลงหลุมลงไป
ตัวนี้กูละพัน
ลงไปแล้ว
ซ้ำแต่งงานใหม่บัดนี้ฮะพอลุงกับมันแม่ป้า
ไป
ฉันใต้เกิดใหม่
บัดนี้ ป้าต้นยิ้มไปเปื้อย
อืมฉันใต้เกิดใหม่
ลงไทยแกมาให้บ่จ้อย
หน้าแดงหุ่นๆบัดนี้ฮะ
ไปมาดู
คะแนนเรากินได้นะ
มันไม่ใช่แห่งติม
เดี๋ยวจังหน่อยนี่
สุขภาพแข็งแรง
ให้ป้าจอยเปิด MP3 ให้เรา
ความไข่ใหม่มีก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
ป้อนนั่น ลำสารวัตรให้เบิ่งเฮงเจ้า
ให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวย
แต่ว่าเรา
ไม่ไม่
หันแต่ว่าที่หา
แม่นบ่ว่าไผ
แนวมันแล้วเราจะป้อนจะหึงแหละน้องไหมปะ
นี่
โดย
เอาฝันมาเด้อลุงเลยเนาะมาเลย
บอจอย Channel
นอนรับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสน
หาป่ามาอ่าโถน้อง
เงินมาเร็วมีแต่อยู่ดีมีแห้งนะ
ย้ำมาในค่อยๆนะ
ตัวได้ของเจ้านะนี่บ่
ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้
เต็มเลย แดงเห็นเสียบบ่แพทย์
พอแผดตันทางก็
บ้านใหม่ใช่อย่างงามก็ให้ทำให้คูณแล้วบ้านนี้เนาะ
โดยสาธุสมพรปาก
ให้ดีให้เศร้าไว้ไว้ปาวอนก็ได้
สาธุ
อ้าวสาธุ
ให้ไปหามาแหวกกันเด้อให้เป็นเอ่ยเป็นน้องกันเด้ออย่าหลงอย่าลืมกันเด้อ
เลยพะโลมาถูกว่ามาสิจับ
ยืมมือกล้องไหนอยนะหนึ่งแกนให้ไม่ป้าวะ
ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ดีกว่าเก่ากว่าเก่าเด้
ให้กวาดออกไกลๆแม่จะกวาดแทนเจ้าของแม่
อ เออ
คือบ่ได้เป็น
เป็นบ้านใหม่ใส่หญ้างามก็ขอให้คำคูณเด้พ่อลุงเอ้ยบ้านนี้เป็นของเจ้าเด้สร้างสาต่อไปเนาะพ่อลุงเนาะอ้าวสาธุบัดนี้คำเว่าคำจากกับบ่หลายเฮาก็ได้
บ่หลายปานใดก็
ข่อยแฮงบ่ได้เว้าจักดี
ว่าเราบ่จอยปากกึกและนั่นน่ะ
บ่ได้ปากเกแล้ว
ว่าบ่เป็นบ่
ฮะผู้แขนแล้วละเบ้าลี่สิโทรหาหาเอื้อยเพิ่นละให้เพิ่นขอบบุญขอบคุณด้วยตัวเองเนาะ
โดยโดยโดยแม่นแม่น
ปากชิบคักได้นั่นน่ะ
เพราะว่าเฮาเว้ามันก็บ่คือเฮาเว้าด้วยตัวเองนะแต่แต่ว่าคันโทรโทรติดได้ล่ะคันแนมเฮามีเน็ตได้
โดย
อืมเดี๋ยวนี้ยังสัญญาณยังบ่อยากมีอยู่เนาะ
แม่น
มันบ่อยากมีสัญญาณ
มาลุกไหม บ่หลายเนาะ
อ้าวให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขาเด้อขึ้นบ้านใหม่ให้อายุมันคนนี้ความเจ็บอย่าจะได้ความใครอย่าสิมี
บ่จอยว่าเป็นแท้ขันว่าบ่ว่าที่นี่นี่
ว้าวเป็นยังไงก่อนว้าว
เนาะ
บ่จอยว่าเป็นเนาะ
แม่น
คุณมาเด้อไปไปหาเจ็บหายไข้หายพยาธิโรคา
โอ้
ปาโธ่
สมเกิดเฮิงอีหลี
กะจ้อย
ว้าวตัดแล้วว่าบ่เป็นแล้วบัดนี้
มาเด้อพ่อลุงเฮาจะผูกแขนให้เจ้าพ่อลุงให้คนนี้ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกดเขาดีกดเขาเอานี่แล้วบอกกับไปผูกแขนให้ทั้งพ่อลุงให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้ออายุมันขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขกายสบายใจเด้อลุง
เงินบ่หลาย
เงินบ่หลายเงินบ่หลาย
เออจ้าเขาปลูกอันนี้เพิ่นดูดีมีแฮงเด้
มาขับมาคูณเนาะ
คนนี้ให้คนนี้ให้คนนี้
มาขับแขนก็สองเส้นเนาะนี่
เขาเด้อข่อยนี่แล้วผูกแขนให้เจ้าให้เจ้าจงอยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนเด้อป้าวอนให้หายพยาธิโรคาให้ลุกได้ย่างหัน สุขกายสบายใจ ได้เฮือนใหม่ใส่หญ้างามอะไรก็ดี นอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือมา
เป็นหยาว่า
ให้ได้แก้วมณีสุขเด้อ
คือซื้อหญ้าใส่ให้
สาธุ
คือซื้อรถซิ่งให้เขาใส่ให้
นั่นแล้วก็ยังอุกอยู่
จะได้เปลี่ยนอะไรจ้ะนี่นะ
ไปหามาแหวกกันเด็กพี่เอ้ยพี่น้องเด้อป้าจะลืมจะลืมจะลืมกัน
เอาเอาให้คนนี้ดีกว่าเขาเด้อเด้อปีใหม่นี่
หญ้างามแล้ว นั่นเนาะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงพยานโลคากาบพุ่นแหละ
ถิ่นไปตีเก้า
ทิ่มไว้ปุ๊บดึกขึ้นอยู่ป่าพุ่นแหละดึกขึ้นอยู่ไกลเลยเนาะ
เนาะโดย
อันนี้เนาะ
เด้อ
บ่าวเอ็นนุ่งเสื้อต่างประเทศมาปลูกโดยเฉพาะ
อันนี้ โอ้ยนุ่งมือแรกๆเลยนะนี่
เออมือเล็ก
มาหับมือทันวันดีขึ้น บ้านใหม่ของปาวอนโดยเฉพาะเด้อนี่นะ
เป็นแบบอุ่นเลยเนาะ
ยังคิวอยู่นี่
บ่แอน
เอ้า
เสือใหม่
เนาะ
ธรรมดา
ทงก็ทงใหม่นี่นี่
ไม่
เสื้อของไม่เสื้อกับเสื้อไม่
เบิ่งก่อนสิโทรหาเพิ่นก่อน
เอ้าโลเลย
คันเพิ่นสิหับได้เพิ่นบ่หับแล้วก็มือไหมเนาะ
แม่นกับมือไหมเพิ่นขอบคุณขอบคุณเพิ่น
สบายดีเด้อเอ้ยเด้อ สบายดี เอาบัดนี้เดี๋ยวสิให้เอ้ยเว้าน้ำปลาวอนเด้อครับพ่อลุงเอาเห็นเพิ่นบ่เอ้ย
ให้พ่อลุงเพิ่นจับเอาก็ได้ได้บ่
สัญญาณไปตรงนี้
อันนี้สัญญาณจากหมุน
สัญญาที่
เนาะ
ยังยังมี
สบายดี เจจุลี
สบายดีเด้อ
โดย
โดย
เป็นจังไหนตื่นเต้นบ่เขาเพื่อนใหม่
โดย
อีกแล้วเราบ่อ้าย
แม่แม่ไปเรียกต่อไหม
โดยโดยโดยขอบใจเด้อขอบใจหลาย
ขอบคุณขอบใจนะเจจุลีที่ยืนมือมาช่วย
ๆโดยโดยอ้ายปลอดภัยปลอดภัยไปเป็นคู่ตลอดเนาะ
แต่ก้าวคนได้
คนสองคนนี่
บ่เป็นหยัง
เด้อเด้อโอเค
บ่เป็นหยัง
ให้แล้วเราให้แล้ว
ให้แล้วดีใจเนาะ
ไผอยู่บ่ดีใจเนาะ
เอออย่าเค้นอย่าเค้นเจ้ายางเด้อบาดนี้
โดยก็น้อยกำลัง
จะถอยเรียกนี่สิให้
ยางในบาดนี้
โดย
พยายามยางหั่นแหละ
โดย
จังไดร้านไปอยู่นำบ่
โดย
อ๋อ
ส่วนลุงเด็ก
พ่อลุงก็สิให้เด้พ่อลุงดีใจแฮง
ดีใจแฮง
พอลูกดีใจแห้งบ่
โดยโดย
อ่านบัดนั้นสิเฮ็ดห้องน้ำกับห้องครัวให้อยู่
โดยสาธุบุญมันคนนี้ให้เจอยู่ดีมีแหงเด้อสุขกายสบายใจ ความเจ็บจะได้ความกายจะมีถ้าว่าผู้ขาเว้าผิดว่าพลาดก็ขอโทษนำเด้อ
ว่าน้ำเพิ่นไหม
สัญญาณทำบ่แฮงเนาะ
สัญญาณ
สัญญาณบ่อยาก
อันนี้นี่อยู่สัญญาณ
สัญญาณบ่อยากดี
ว่าน้ำเพิ่นโล
ใจมามันเฮามันเปิดกล้องมันอย่าง
ถ้าเจ้าโอเคครับ
สัญญาณบ่ขาดเกิน
สัญญาณอยากค้างเนาะ
โดย
ดีใจโอ้โหมันยัง
เราก็บ่อยากออกบานดีใจแฮง
ดีใจ
นี่แหละเฮาผู้เป็นชาวบ้านบุญก็ดีใจคือกัน
แม่
ดีใจ
โย
ห้องเดินกึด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 อยู่สัญญาณ
มันกึด
ใจแฮงแล้วไผก็
ดีใจ
ดีใจแล้ว
ตื่นใจแล้วน้องป่าเนาะ
สัญญาณก็ตัดขาดหายไปแล้ว
สัญญาณ
สัญญาณบ่ค่อยมี
ต้องปิดกล้องไว้
ปิดกล้อง
กล้องก็ได้
ปิดเอาเอาเลย
ถ้าเปิดกล้องเนี่ยมันสิสัญญาณบ่อยากดี
แม่น
สัญญาณโบราณอยู่แล้วปิดกล้องเราเปิดกล้องเนาะเอาปิดไว้ก่อน
แม่นแม่นแม่น
ปิดกล้องไว้เอื้อยมันสัญญาณบ่มี
เออ
ฉันปิดกล้อง ปิดกล้องน่ะได้อยู่เอ้ยปิดกล้องรถ
โอเค
โอ้ยสัญญาณมันบ่อยากแฮง
โดย
เนาะแล้วล่ะผูกแขนล่ะ
โดย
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 ขอบคุณแขนให้เพิ่นแล้ว
ก็ต่อ
หัวหน้าพาขึ้นเฮือนมื้อนี้หัวหน้าอันเสียง
หัวหน้าได้อันป้าเอิ้นเจ้าน่ะเบาลิ
เบาโอลิ
บ่าวอุลีเดี๋ยวก็มีใครแน่เขาน้อยบ่จัก
ทีมงานทีมงาน
ทีมงานเพิ่นพามาขึ้นมื้อนี้เขาน้อยบ่จักชื่อลง ลงหน้าลงหลังแล้วขออนุญาตบัตรคำทอนได้ขึ้นแล้วเฮือนชานบันบอนค่ะกำลังเฮียนยางเจ้เอ้ยขอขอบคุณขอบคุณจังหวัดสำใต้เกิดใหม่
สัญญาณบ่ดี
อันนี้สัญญาณบ่ดีเอ้ยเอ้ยจังใดก็อยู่ดีมีแห้งเด้อเด้อ
ดูดีมีแฮงเด้
เออเอาไปนั่น
อขอขอบคุณขอบคุณนำ
สัญญาณบ่ค่อย
คนน้อยเว้าบ่ได้ปากบ่ออก ดีใจโพดเจ้เอ้ย ดีใจแห้งแห้งสาธุ
โด ย
สุขกายสบายใจเด้อ
โดยเจ้าคือกัน
โดยโดย
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะความปลาบปลื้มใจ
ฝันฝันเห็นเจ้าลูกยางอยู่ไหน
เขาน้อยจมกูมือ
ประเทศทุกอย่างบ้านเฮาบ่แม่นแนว
เขาน้อยจม จมมาจากเห็นหน้าเจ้เด้ว่าคือมาใจดีใจกว้างกระดักกระดอกเห็นน้อยหนึ่งก็เอาว่ะ
เมื่ออยู่
เขาน้อยว่าน้ำมันหัวหน้าโอ้ว่าเขาน้อยเห็นน้อยหนึ่งก็เอาว่าชิบสิตายเศร้าสิตายก็เห็นหน้าน้อยหนึ่งก็เอาว่ะ
เดือนสามเอาไม้สามค่ำบ่เอ้ย
ว่าเดี๋ยวนี้เจ้เอ้ย
เดือนสามไม่สามค
สิฮอดได้ดินี่
คิดฮอดเจ้คิดฮอดแต่ว่าบ่เห็นหน้า
ำถึงมือบุญเลยบุญบ้านเฮาเนาะบ่จ้อย
แม่น
ขอบใจเด้อ
โดยโดย
ใส่ปลาออด
บ่ว่าเราอยู่ตาราง
ผมเมียนพระเข้า
บอก
เด้อ
ออดอยู่กะลาง
ก็อยู่ตาราง
โอเคบอก
เจ้
เอื้อจูรี่
โอเคสบายกะเบิ่งฝากสบายในเด้อ
โดย
มานี่ซะเลย
น้องสบายก็มาน้องสบายแน่แล้วก็สบายสบายก็ยังอยู่ผู้ใดลูกไปส่งเขาส่งน้ำอยู่เจ้เอ้ย
หาเด้ป้าออดนี่มาว่ามาว่าน้ำเอื้อยเพิ่นผู้อันนั้นเฮ็ดเน้น
ร้านก็บ่มีพ่อมีแม่กะมีแต่ตาป้ากับลูกหั่นแหละ
โดย
เดี๋ยวเพิ่นบ่ได้เห็นเพิ่นบ่ได้เปิดกล้องบ่ได้ว่าเพิ่น
สบายดีเด้อเจจุลี่ทุกอย่างที่ผ่านมาขออภัยอย่าโทษเด้อขอกับบ่ขอโทษหลายๆทุกอย่างเด้อขอกับ
ขอโทษยัง
ขอโทษที่แบบว่า ในสิ่งที่มันพลาดนั่นแหละอ้าวคือสวยแท้ บอกสมว่าเจ้เนาะบ่แม่นย่องได้ตัวจริงก็สวยเลย
อ่ามัน
บ่
เวลาเปิดกล้องอะ
เออ
ได้มาจากเจ้าแล้วก็ทางไลน์เลยจักแปลว่าเนี่ยเขาก็ว่า
ทีมงานทีมงาน
เออทีมงานเนาะทุกอย่างที่มีทุกวันนี้
บ่เป็นหยังป้าออดอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
โดยอยู่ดีแม่งคือเก่า
ป้าออดจะให้ป้าออด
อ๋อ
บ่ <laughs> ทุกอย่างได้มาจากเจ้าแล้วก็ทีมงานเนาะคันบ่ได้มาจากเจ้ากับทีมงานนี่แปลว่าข้อยก็บ่มีบ่อยู่อาศัยแหละบ่ได้อันนั้นเด้อทุกอย่าง
จ้ะ
คอยอยู่ดีมีแห้งเด้อสุขขังมังมีทุกอย่าง สุขภาพเข้มแข็ง
ป้าออดจะให้
ทั้งทีมงาน
ขอบใจเด้อ
โดยโดยคอยแกระลึกไว้ในหัวใจคอยอยู่ ลงไปทำบุญทำทานก็ได้ ทุกอย่างบ่แม่นสิว่า เออ อันนั้นอันนี้บ่ได้ เพราะว่าป้อนนี่บ่ได้แม่นคนนี้ละคนคนง่ายๆสิ่งที่ได้มา
ยังหักแพงคือเก่าบ่
เดือนสามสิเมื่อพุ่นขั้นในเมื่อเราสิไปหาดอก
โดยเอ้ยมาแน่อยากเห็นตัวจริงเด้
ตามตัวจริงแล้ว
เก็บมันคงไว้ทาเด้อเพราะว่ามักตำคงได้
บ่อึดแล้วเนาะป้าออด
โอ้ยมาคงอยู่เมืองลาวมันหลายโพด
ก็จะเปิด
ตำมันคงกับแกงมาใหม่เด้อ
โดย
แนวหาง่ายของป้าออดครับบัดนี้หาไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปแกงให้กินดอก
โดยโดยแต่โทษโทษลองหน้าเด้อ
หาเมียน
ปลาแต้วด้วยด่ะ
บาแต่ว่าเจ๊กอยู่ในสายอยู่พุ่นแหละตั้งตาราง
เพิ่นมือเฮือนเพิ่นแหละกินนี่
เป็นเมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
เออบอกให้เพิ่นใจเย็น
โอ้ย
นั่น
นี่ดิไอ้หอกหอกแล้ว
เป็นไอเนาะ
แล้วเท่าไหร่
บ่สบาย
ๆบ่สบาย เจ็บคอสิไปโรงหมออยู่
เด้น้ำน้ำใส่เกลือแล้วก็ส่งใส่น้ำอุ่นเด้
กินอยู่กินอยู่มาทันสิไปเอายาแสนมื้ออื่นสิไปขอยาแสน
โดยโดยเอาให้ให้เศร้าซะพญาติพะเยาก็ได้
โอเค ขอบใจเด้อ
เพิ่นอยู่ดีมีแรง
โอเคเด้อเอ้ยเด้อจังใดก็ได้
คนใจดีเจ้านะ ให้มาขังสมบูรณ์เด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อเจ้เด้อ
ปีใหม่ปีเมือง
โอ้ยสาธุ
เอาความจริงเด้อ
you โอเค ขอบใจ thank you
โดยอ่ะสบายดีเพิ่นน่ะเด้อสบายดี
สบายดี
โอเค bye สบายดี
สบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
น้อยเป็นยังไงป้าออนไปคุยกับทางเอื้ออยู่ดีเพิ่น
กลัวอยู่เทิงสิเด้อ
ดีใจเนาะ
ก็ดีใจอะไรเห็นได้เนาะ
มีแต่ถ้ารอให้เพิ่นมาฮอดไว้อยู่นี่นะ
โดยวันนี้แหละ
ลุกแล้วว่าจีนั่งอยู่
อืมโอเคเด้อบัดนี้พี่น้องอ้าวบัดนี้เนาะโอเคเด้อพี่น้องเนาะกะทางปาวอนกับกะอ้อนแล้วกับพอลุงเพิ่นก็ได้คุยกับอันเอื้อจุลีเพิ่นแล้วเนาะจังไดก็บอกอันอันนั้นเนาะบอกอันทางอ่าเพิ่นขอบคุณเนาะก็ดีใจพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้นะเฮาสิได้ขอตัวก่อนขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเอ้ยเด้อถือว่าภารกิจในครั้งนี้ก็สำเร็จแล้วเนาะมีแต่ว่าภารกิจตัวใหม่ เริ่มใหม่ตัวนึกใหม่เนาะแล้วก็อยู่ดีมีแห้งสบายดี บ๊ายบาย.